เราจะหลุดพ้นจากการกลัวตายได้อย่างไร คนส่วนใหญ่ก็มักไม่ชอบเรื่องความตายทั้งนั้นแหละ อย่าว่าแต่พูดถึงเลย คิดยังไม่อยากจะคิดเลยด้วยซ้ำ ความตายเนี่ยเป็นหัวข้อที่น่าหวาดกลัว แต่ว่าเราทุกคนล้วนต้องสัมผัสกับความตายอยู่เสมอ อย่างเช่นในเวลาที่เราต้องสูญเสียญาติพี่น้อง มิตรสหายเพื่อนบ้าน หรือผู้คนที่อยู่รอบข้างตัวของเรา แม้เราจะพยายามจะยืดชีวิตของเราออกไป แต่ก็ไม่มีใครเนี่ยสามารถหนีพ้นจากความตายได้ เมื่อหมายเรียกสุดท้ายของความตายมาถึง ไม่ว่าเราจะรวยหรือจน แข็งแรงหรืออ่อนแอ มีชื่อเสียงหรือไม่เป็นที่รู้จัก เราทุกคนก็ต้องยอมจำนนทั้งสิ้น เหตุที่ความตายเนี่ย น่าหวาดกลัวนั้นก็เพราะว่ามันไม่เพียงแต่เป็นสิ่งที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ แล้วก็มีฤทธิ์เดชเท่านั้น แต่ยังเป็นสิ่งที่ลับลึกด้วย จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อชีวิตที่เรารู้จักกันดีต้องจบสิ้นลง สิ่งที่เราไม่เคยรู้ ซึ่งกำลังรอคอยเราอยู่หลังความตายนั้นมีอะไรบ้าง ดังนั้นเนี่ยพระคัมภีร์จึงได้กล่าวไว้อย่างถูกต้องที่สุดว่าเราตกเป็นทาสของการกลัวความตายมาตลอดชั่วชีวิตของเรา เพราะว่าพระเจ้าเนี่ยผู้ทรงพระชนอยู่ซึ่งเป็นพระผู้สร้างที่ทรงรักเรานั้น ไม่ได้มุ่งหมายให้เราต้องตาย พระองค์น่ะทรงประสงค์ให้เรามีส่วนในชีวิตนิรันดร์ของพระองค์มาตั้งแต่ต้นแล้ว ถ้าอย่างนั้นคำถามก็คือว่าแล้วความตายน่ะมาจากไหน ความตายเป็นผลมาจากความบาปที่ซาตานเนี่ยผู้เป็นศัตรูของพระเจ้าเนี่ยฉีดเข้าสู่มนุษยชาติ ในเวลาที่พระเจ้าทรงเนรมิตสร้างมนุษย์นั้น พระเจ้าเนี่ยทรงประสงค์ให้มนุษย์เนี่ยต้อนรับชีวิตของพระองค์ แต่ก่อนที่มนุษย์เนี่ยจะต้อนรับชีวิตของพระเจ้าเข้ามามารซาตานเนี่ยก็มาล่อลวงมนุษย์แล้วก็ฉีดพิษของนิสัยแห่งความบาปของมันเนี่ยเข้าสู่ภายในมนุษย์ ผลลัพธ์จึงทำให้มนุษย์หรือวิญญาณของมนุษย์ซึ่งถูกสร้างขึ้นเนี่ยเพื่อติดต่อกับพระเจ้านั้นได้ตายเสียแล้ว จิตของมนุษย์ก็โดยเฉพาะในส่วนของความคิดก็กลายเป็นศัตรูกับพระเจ้า และร่างกายของมนุษย์ซึ่งเป็นภาชนะอันบริสุทธิ์ที่พระเจ้าเนี่ยได้ทรงสร้างไว้ก็เป็นมลทินด้วยความบาป จึงเป็นเหตุให้มนุษย์เนี่ยถูกกำหนดชะตาชีวิตให้ต้องตายทางกายภาพ แต่เราต้องมองเห็นว่าแต่ความตายทางกายภาพเนี่ยก็ยังไม่จบสิ้น พระคัมภีร์เนี่ยได้บอกกับเราอีกว่า มนุษย์ทั้งหลายถูกกำหนดไว้แล้ว ว่าจะต้องตายหนหนึ่ง และหลังจากตายแล้วเนี่ยก็จะมีการพิพากษา อะไรคือมูลเหตุที่ทำให้เราต้องถูกพระเจ้าพิพากษา นี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากจริงๆ เราจะต้องถูกพิพากษาหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราได้เชื่อในพระเยซูคริสต์หรือไม่ ในเมื่อพระองค์น่ะทรงตายเพื่อความบาปของเราแล้ว และทรงมีชัยชนะต่อความตายเพื่อปลดปล่อยเราให้พ้นจากฤทธิ์อำนาจของมันไปตราบชั่วนิรันดร์ ถ้าเราไม่เชื่อในพระองค์ เราก็ต้องเผชิญกับความตายครั้งที่สอง ซึ่งก็คือจิตและวิญญาณของเราเนี่ยก็ถูกทิ้งในบึงไฟต้องพินาศในความทุกข์ทรมานที่นิรันดร์ ถ้าอย่างนั้นแล้ว พระเยซูคริสต์เนี่ยคือใครกัน พระองค์ก็คือตัวของพระเจ้าเองที่ได้กลายมาเป็นมนุษย์ที่มีเลือดและเนื้อ พระองค์ทรงดำเนินชีวิตที่ปราศจากความบาป จากนั้นพระองค์ผู้นี้เองก็ทรงถูกตรึงตายบนกางเขนเพื่อความบาปหรือคนบาปอย่างเรา หลังจากที่ถูกฝังไว้สามวันเนี่ยพระองค์ก็ได้เป็นขึ้นจากความตาย พระองค์ได้ทรงทำให้ฤทธิ์อำนาจของความตายเนี่ยพ่ายแพ้ไปแล้ว มีเพียงพระองค์เท่านั้นแหละที่มีชัยชนะเหนือความตาย มีเพียงพระองค์เท่านั้นแหละที่เมื่อถูกฝังไว้สามวันและสามารถเป็นขึ้นมาจากความตายได้ ในโลกนี้ไม่มีมนุษย์คนใดที่ตายแล้วถูกฝังไว้แล้วจะสามารถเป็นขึ้นจากความตายและสามารถมีชีวิตไปตลอดนิรันดร์ได้ แต่มีเพียงพระองค์เท่านั้นแหละ ซึ่งพระองค์ได้ทรงมีชัยชนะเหนือความตาย แล้วก็โดยการตายเพื่อเราเช่นนี้เอง พระองค์เนี่ยก็ได้ขจัดไปซึ่งปัญหาแห่งความบาปของเรา โดยการเป็นขึ้นจากความตาย พระองค์ก็ได้ทำลายฤทธิ์อำนาจของความตายที่อยู่เหนือเราไปเรียบร้อยแล้ว และพระคริสต์ผู้นี้ พระคริสต์ผู้ทรงพระชนอยู่เดี๋ยวนี้และสืบสืบไปเป็นนิจ ในการเป็นขึ้นนั้น พระองค์ก็ได้กลายเป็นพระวิญญาณผู้ประทานชีวิต ซึ่งมีความสะดวกง่ายดายต่อมนุษย์ทุกคน ในฐานะพระวิญญาณนั้นเนี่ย พระองค์ก็พร้อมด้วยชีวิตที่มีชัยชนะและมีชัยชนะเหนือความตายของพระองค์ สามารถถูกกระทำเข้าสู่ภายในเราได้ ดังนั้นเนี่ยเมื่อเราต้อนรับพระคริสต์ผู้เป็นขึ้นโดยการเชื่อในพระองค์ ในวันนี้พระองค์ก็จะชุบชีพวิญญาณของเราด้วยชีวิตนิรันดร์ของพระองค์ และในวันหน้าก็จะทรงช่วยเราให้พ้นจากความตายที่สอง ซึ่งเป็นความตายที่นิรันดร์ด้วย ดังนั้นเนี่ยพระคริสต์ตรัสถ้อยคำแห่งคำสัญญาเอาไว้ดังนี้ว่าเราคือการเป็นขึ้นและเป็นชีวิตผู้ที่เชื่อเข้าสู่เรา แม้เขาตายแล้วก็จะกลับมีชีวิตเป็นขึ้นมาอีก ดังนั้นในเมื่อองค์พระเยซูเจ้าเนี่ยทรงประสงค์ที่จะให้ท่านจะช่วยท่านให้พ้นจากความกลัวตายและปรารถนาให้เรามีความหวังแห่งชีวิตนิรันดร์นั้น ก็ให้เราสามารถเปิดออกอธิษฐานกับพระองค์ง่ายๆ นั่นก็คือการเชื่อก็คือการต้อนรับพระองค์เป็นชีวิตนิรันดร์ของของเรานั่นเอง ดังนั้นถ้าท่านปรารถนาจะต้อนรับพระองค์ก็ขอท่านอธิษฐานตามข้าพเจ้า โอ้ องค์พระเยซูเจ้า ข้าพเจ้าเชื่อว่าพระองค์ทรงตายเพื่อความบาปของข้าพเจ้าบนกางเขน ข้าพเจ้าเชื่อว่าพระองค์ทรงเป็นขึ้นจากความตาย โอ้ ขอบพระคุณพระองค์ที่เสด็จมาประทานชีวิตนิรันดร์แก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอต้อนรับพระองค์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดและเป็นชีวิตของข้าพเจ้า ขอพระองค์เสด็จเข้าสู่ภายในของข้าพเจ้า อาเมน ง่ายๆเพียงเท่านี้ เปิดปาก เปิดใจ เปิดวิญญาณ เราก็สามารถได้รับความรอด และสามารถหลุดพ้นจากการกลัวตายในชีวิตของเรา